เพิ่นว่า อ่า คันใจกล้าได้เด้ แต่ว่าต้องมีสัจจะเด้ เฮ็ดสมาธินี่ต้องมีสัจจะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราบ่มีสัจจะนั่งไปจักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันสิชวนนอนเถาะ นอนเถาะ คันบอกนอนแล้วเรียบร้อยมันสิหา เดี๋ยวมื้ออื่นต้องไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวตื่นบ่ทัน นอนเดี๋ยวนี้นะ มันนี่มันเป็นกิเลส มันสามารถมีปัญญานี่ ควบคุมเราได้หมด เราเชื่อมันก็นอนมัน เพราะว่าย้านบ่ได้ทำ ย้านตื่นบ่ทันทำงาน ถ้าเป็นพวกผู้หญิงนี่ก็แม่บ้าน แม่บ้านนี่ เดี๋ยวนอน เดี๋ยวตื่นเช้ามันสิหุงข้าวบ่ทัน นึ่งข้าวบ่ทัน เดี๋ยวสิไปทำงาน นอนเดี๋ยวนี้มันว่า เพราะมันก็กดคอนอนเลย บางเทื่อมันก็หาอุบายมา <coughs> ใกล้ๆสว่าง ค่อยลุกขึ้นมาทำ เดี๋ยวนี้นอนก่อนมา พอใกล้สว่างแล้ว สว่างแล้วตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำบ่สิบ่ทันไปทำงานนะ ถ้าบ่ไปก็รถติด ต้องได้ไป ต้องได้นอนคือความมัน เพิ่นว่าอยากได้ อยากดี อยากเป็น อยากมี อยากรู้ อยากเห็น ตัดทิ้งหมดเลย นั่งเป็นปกติ สมัยชีวิตหลวงปู่ผาง เพิ่นก็เป็นแบบอย่าง ไปถามธรรมะหลวงปู่ผางในหลวงปู่ว่าซั่น หลวงปู่บวช นานเลย จักกี่ปีจึงรู้ทางเห็นทางจึงรู้ธรรมเห็นธรรม เพิ่นบอกว่าโอ้นิสัยเฮาเป็นมาคัตตวาส ฆราวาสเนี่ย ทานข้าวเย็นเสร็จ เข้าห้องพระ สวดมนต์ชั่วโมงหนึ่ง นั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่ง เอาพักผ่อนไป ตื่นตีสี่ลุกขึ้นมาสวดมนต์อีกชั่วโมงหนึ่ง นั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่ง เพิ่นบอกว่าเมื่อหนึ่งขึ้นหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ เพิ่นได้แค่เศษมัน สี่ชั่วโมง หัวค่ำสองชั่วโมง เช้าสองชั่วโมง เป็นสี่ชั่วโมง อีกเหลือยี่สิบชั่วโมงนี่ทำมาหากิน ประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงธาตุเลี้ยงขันธ์เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเพิ่นหาเงินหาทอง นี่เพิ่นแบ่งเวลาไว้ เพิ่นเป็นหยังคือแบ่งเวลา บ่แม่นว่าเพิ่นอยากได้เพิ่นจั่งเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดต่อเนื่อง ทำทุกวันทุกวัน ถ้าทำทุกวันนี่จิตมันก็ละเอียด ทำมื้อนี้เฮามัน เฮาไปเฮ็ดมื้อนี้ ห้ามื้อเจ็ดมื้อบ่เฮ็ดอีก จิตมันบ่ต่อเนื่อง จิตบ่ต่อเนื่องก็ บ่สามารถจะรวมได้ จิตมันหยาบ อารมณ์มันก็หยาบนี่นะ เฮาหายใจเข้าออกเข้าออกนี่ลมมันหยาบ ถ้าลมนั้นมันละเอียดนี่ละเอียดทุกขุมขนมันจึงเข้าไป จนว่าสูดลมหายใจบ่รู้ แต่ว่ามันก็รู้อยู่ แต่ว่ามันเบาแฮง มันละเอียด มันจังค่อยเข้าไป บัดนี้เฮาเอาตัวใดเป็นจุดอยู่ เป็นเครื่องหมายนี่เอาตัวใดเป็นจุดอยู่ ยามนั่งสมาธิ สิเบิ่งแต่ลม สูดลมเข้าก็พุท หายใจลมออกก็โธ พุทโธ เผลอแวบเดียวมันก็ไปแล้ว ไปหาญาติโกโหติกาหาเพื่อนหาฝูงหาเก่าหากองหาเงินหาทอง เที่ยรู้จักว่ามันไป ดึงกลับมาอีก บ่ทันโดนก็ไปอีกแล้ว มันจะไปอยู่ตลอด สมมติว่าส้มนี่ไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัด พอกลับมามานั่งกรรมฐานเนี่ย มันก็ไปมองเขาเคยเคยไป ไปเที่ยวสถานที่ตรงไหน วัดใดที่เขาเคยไปมันก็ไป นั่งลงปุ๊บมันก็ไปปั๊บ มันเขาบ่รู้ทันมันเนี่ยบัด บ่รู้วิธีดึงมา แล้วก็ปล่อยให้มันไปจนบ่เมื่อย หลวงปู่ผางเพิ่นจังว่า หาผูกมาไว้แก้มสวนปะวักทัว ผูกมาไว้แก้มหัวปะวักเหย้า ฟังออกบ่ ฮะ ฟังบ่ออก ท่านบอกว่าม้านี่มันเป็นกิจ มันห่อไป ถ้าเดี๋ยวนี้ก็รถเครื่องน่ะ เป็นม้าแทน อ่า คันบ่เชื่อว่าซั่นก็เวลาที่คนนั่งไป เฮามายืนเบิ่งทางหลังนี่ มันกระโดดลงตามหม้อ คือกันกับม้ากระโดด คือกันกับม้ามันวิ่ง ปัญญาว่าผูกมาไว้แก้มสวนพระบักทั่ว <coughs> ดึงจิตดึงใจไว้ ดูแลให้ทั่วถึง ดูแลหาเหตุหาผล ผูกมาไว้แก้มหัวปะบักเหย้าคน ทำให้จิตมันยอม ทำให้มาก มันถึงจะเข้าได้ แต่ถ้ามันเข้าไปแล้วเนี่ย วันหนึ่ง ถ้ามันเข้าไปได้ทีหนึ่ง พอหมดเวลาเราถอนออกมา วันหลังนี่มันจะอยากทำ เอ๊ะ เราไม่เคยเห็น เราไม่เคยทำ เราไม่เคยเป็นเนี่ย ความเยือกเย็นของจิตมันเป็นอย่างนี้เอง คราวนี้ถึงเวลาเราก็อยากทำ สวดมนต์เสร็จเราก็อยากทำ สวดมนต์เสร็จเราก็อยากทำ เพราะว่าหลวงปู่ผางท่านบอกว่าปฏิบัติถึงวังอ้อลองอ้อได้ทันที อ๋อ มันไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ในใจเรานี่ เราไปตามหาตั้งนาน ไปตามหาที่อื่น มันไม่ได้ มันไม่รู้ เราต้องตาม ตามอยู่ในกายเรา หลวงปู่ผางท่านบอกว่าสุตตปิฎกได้แก่สูดดมเข้าไป พระวินัยปิฎกได้แก่หายใจลมออกมา สุตตปิฎกวินัยปิฎกปรมัตถปิฎกอยู่ในอกตัวเองอยู่ในอกหัวอกตัวเอง คัมภีร์ใหญ่อยู่ในนี่ พระพุทธเจ้าได้มาสอนพวกเราทุกวันนี้เอามาจากไหนเอามาจากใจของท่าน ท่านเรียนหลายศาสตร์ แต่ท่านก็ไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าได้สองสูตรนะ อัสสาสะสูดลมเข้าไปปัสสาสะหายใจลมออกมา ท่านได้สองสูตรท่านก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่ก่อนที่ท่านที่ท่านจะได้ตรัสรู้นี่บำเพ็ญมา เยอะแล้ว เท่าไหร่ แปดอสงไขยแสนมหากัป โน่น เราเพิ่งเกิดมาในโลกมนุษย์นี่เรารู้ว่าเราจะอยากทำสมาธิ แต่ไม่ได้ไปดูในอดีตชาติ อดีตชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดมาอย่างละห้าร้อยชาติ เป็นแดงเป็นเต่าเป็นหมูเป็นหมาเป็นคนใบ้บาเสียขีดเป็นมนุษย์เป็นคนหูหนวกตาบอดเป็นอย่างละห้าร้อยชาติ ปลายเข็มเล็กขนาดไหนกิ้มลงพื้นแผ่นดินก็ถูกแต่อธิธาตของพระพุทธเจ้า เราเกิดมาชาตินี้ ชาติที่แล้วมาไม่รู้ ไม่รู้ว่าเกิดเป็นอะไรไม่รู้ แต่ถ้าเราอยากรู้เราต้องนั่ง นั่งกรรมฐาน เพื่อรู้ ฝึกตัวเอง รู้อารมณ์ตัวเองก่อน <coughs> อารมณ์โกรธเราก็รู้ อารมณ์เย็นเราก็รู้ใจดีเราก็รู้ใจร้ายเราก็รู้ เราต้องระงับเดี๋ยวนั้น เบรกมันไว้ ก็เหมือนขณะเนี่ยนั่งรถไป ถ้ารถจะไปชนคนอื่นนะ จะทำยังไง จะไปเหยียบคันเร่งก็ชนเลย แต่ถ้าเหยียบเบรกมันก็หยุด นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราโกรธมากก็เบรกไว้ ถ้าเราไม่เบรกใครจะเบรกให้นะ เพราะว่าดวงจิตนี่เป็นของเรา ถึงเราเกิดทุทันพระพุทธเจ้าเราไปอยู่กับพระพุทธเจ้าก็จริง พอเกิดไปอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้วอยู่แต่สังขารเฉยๆจิตมันไม่อยู่ด้วย ไปนั่งกรรมฐานอยู่ใกล้ๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ท่านรู้ท่านเห็น เรากลัวท่านรู้ไหม ว่าความคิดเราจะเป็นอะไร เราไม่เราไม่กลัว แต่ถ้าท่านทักมาล่ะตกใจเลยครับ ถ้าท่านทักมาตกใจอย่างสมัยไปอยู่กับหลวงปู่ผางเนี่ย มีวันหนึ่งสี่โมงเย็น ท่านก็เทศให้ญาติโยม ระเบียบของวัดอ่ะสี่โมงเย็นนี่ต้องไปฉันกาแฟแล้ว แต่ถ้าไม่ฉันนี่เณรก็ล็อกห้องถ้าผ่านสี่โมงเย็นนี่เณรปิด ปิดห้องชงกาแฟเลย คราวนี้เราก็คิดเอ๊ะญาติโยมไม่กลับเนี่ยเราคงไม่ได้ฉันกาแฟ หลวงปู่ผางท่านรู้เลยนี่นี่มันไปอีกแล้ว ญาติโยมไม่รู้ว่าอะไรไปหลวงปู่อะไรไปมีมันเห็นแก่กินท่านว่า อ่ามันอยากกินกาแฟ อะไร เราก็ดึงมาเนี่ย เราดึงมาเราใช้ตาลปัตรขนนก หาไล่ยุง ดึงลงก็พุทสะบัดขึ้นก็โท พุทโธ พุทโธเราก็ดูอยู่นั่นเรากำหนดรู้อยู่ ไม่นานก็แวบนี่นี่มันกำลังจะไปอีกท่านว่า เราก็ดึงกลับมาอีก ก็ให้มันมาอยู่ที่ตาลปัตรเนี่ย สะบัดขึ้นก็พุทสะบัดลงก็โทไล่ยุงให้หลวงปู่ สี่โมงเย็น บางทีเรานั่งคิดเนี่ย บางที ตอนเช้า ตีตีห้าเราก็ลุกไกลไปจากกุฏิ ท่านไม่เปิดท่านยังไม่เปิดก่อนไม่ไม่ถอดก่อนไว้ ก็ไปยืนกำหนดอยู่หน้าห้อง หลวงปู่เปิดนิมนต์หลวงปู่ถอดก่อนเถอะจะเอาเข้าไปเอาบาตรมาจัดที่มัน ท่านบอกว่าไม่ต้องไปยืนไม่ต้องไปกำหนดเปิดไว้แล้วมาเลยอะไร เราไม่ได้เราไม่ได้พูดเป็นออกเสียงนะแต่เรากำหนดว่าปู่ขอรัตนาปู่ถอดก่อนเลยแต่เข้าไปเอาบาตรเอาเอากาน้ำออกมาจัดที่มัน ท่านด่าเราเลย ไม่ต้องไปยืนกำหนดอยู่นั่นเราเปิดไว้แล้วเข้ามาเลยนางไง เนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านรู้ แต่ถ้าคนไหนเอาได้คนนั้นก็ได้ แต่ถ้าคนไหนเนี่ยถ้าท่านทักแล้ว หนีเตลิดเปิดเปิงเนี่ยไม่ได้ของดี เพราะว่า ตัวเองก็ยังไม่เอา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ชี้ทางให้ ก็ยังไม่เอา คือมีทิฏฐิมานะ ไม่ยอมรับ มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเรายอมรับเนี่ยเราก็ได้ใช้ของดี ปู่ไปอยู่กับปู่ผางเนี่ยเหมือนปู่เป็นเณรน่ะ บวชใหม่ๆเนี่ยทับใช้หลวงปู่ผางเหมือนเณรเลย ท่านใช้ทำอะไรก็ทำ ตื่นเช้ามาตีสี่ก็ไปต้มน้ำร้อน อีกเตาหนึ่งต้มน้ำร้อน กานี่ก็ไปกองน้ำมา อีกเตาหนึ่งนี่ก็ก่อไฟเสร็จแล้วก็ต้มยานึ่งยา ยาประคบ ที่เขาห่อผ้าขาวๆแล้วประคบ แต่พอกินยา ระเหย ท่านรู้ทันทีท่านก็มาถอดก่อน บอกว่าเตรียมที่แล้วเอามาเลย คราวนี้เอาที่ห่อยาที่จะประคบเนี่ย พอเอาออกจาก เตา มันยังร้อนอยู่ก็ต้องประคบตัวเองก่อน แต่ถ้าไปประคบท่านทันทีมันร้อน มันไหม้หนัง อันนั้น ต้อง พยายาม เข้าใจในตัวนี้ อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยคิดไม่ได้นะ เดินตามหลังท่านไปเนี่ยก็คิดไม่ได้ มีวันหนึ่งเดินตามท่านไป มดสีดำเนี่ยเดินข้ามถนนมันเป็นถนนปูนประมาณเมตรเศษๆเราก็เดินตามท่านไป เราก็สังเกตอยู่ว่าท่านจะเหยียบมดไหมที่มดเดินข้ามถนน พอท่านเอาเอาติดเท้าไปเหยียบเนี่ย เราก็นึกติเตียนท่านอยู่ในใจ โอ้ท่านเป็นพระเดชเจ้าท่านก็ยังเหยียบมดอยู่ หันหน้ามาเลย รู้ไหมดัน คนแก่ ตาไม่ดี ไม่มีเจตนา คนหนุ่มตาดีทำไมไม่บอกว่าตรงนี้มันมีมดหลวงปู่อย่าไปเหยียบมัน เราไม่มีเจตนาไปบี้มันไปเหยียบมัน เพราะว่าเราตาเรามองไม่เห็นท่านว่า ท่านเรียกว่าเจตนาหั่งภิกขเวสีดังวดามิเจตนาเป็นตัวศีล เราไม่ได้มีเจตนาค่ะขอการหลวงปู่จิตมันดึงไม่อยู่ เออถ้าดูได้งั้นไม่เป็นไร ท่านก็อโหสิกรรมให้เรา นั่นนะ แต่ถ้าเรามีแต่ทักท้วงท่านอย่างเดียวไม่ดึงจิตตัวเองกลับ ไม่ขอโทษขออภัย มันไม่ได้ กรรม กรรมหนัก อันนะพวกเราก็ตั้งใจทำเอา อย่าอยู่นิ่ง อายุเยอะทุกคนทุกคนแล้ว อา อายุเยอะทุกคนแล้ว คนไหนอยากได้ทำเอาเลย ทำลับๆทำเหมือนเราไม่ได้ทำนะ เราอยู่กับชุมชนเนี่ยถ้าไม่เชื่อก็อย่างอย่างก่อนกลางคืนเนี่ย นั่ง เอาเต้นมากลางหรือเอากดมากลางเนี่ย ห้ามจุดเทียน คราวนี้พอดึกมาหน่อยตีหนึ่งตีสองอ่ะ คนนี้จะคิดยังไง คนนั้นหยุดในเต้นนั้นนอนหรือยัง มันไปแล้ว เต้นนั้นนอนหรือยังเต้นนั้นนอนหรือยังก็เวียนไปอยู่นี่ เวียนมารอบแรกก็ไปรอบสองแต่ถ้ามีแสงไฟนี่ มันยังมองเห็นแสงไฟอยู่ว่าเอ้าเต้นนี้ยังไม่ยังไม่นอน นี่มันมีเครื่องหมายเครื่องอยู่ แต่ถ้าไม่ จุดเทียนนะเอาคนนี้สงสัยนอนนะ เรานอนเถอะ มันชวนเราก็นอนนะฮะ นี่หลวงปู่ผางท่านบอกว่ากิจได้แค่รักษาหมู่เพื่อนเฉยๆ ไปเต้นนอนไปเต้นนอนแล้วก็มาหาเต้นตัวเองก็กลับไปอีก สักหน่อยก็ชวนนอน นอนเถอะหมู่เพื่อนเขานอนหมดแล้ว แต่ถ้าถ้าตั้งใจจริง ต้องหลอกมัน หมู่เพื่อนเขาไม่นอนหรอก เราจะนอนทำไม นั่งอีกสักหน่อย พอนั่งอีกสักหน่อยเดี๋ยวมันก็เขานอนแล้ว เราก็อย่าเพิ่งนอนเลยเอาอีกสักหน่อย หลอกมัน หลอกให้มันนั่งสมาธิ คราวนี้พอมันง่วงเข้าง่วงเข้านั่นแหละจิตมันจะเข้าที่ของมันนะครับ มันจะเริ่มเข้าที่ของมันแต่ความคิดมันจะไม่ไปนะครับเนี่ย มันจะหมุนเวียนอยู่เนี่ย มันจะให้เรา มันจะให้เรานอนนะมันจะเข้า ก็เหมือนคนเนี่ยเหมือนกุฏิหลังนี้ก็ได้ จิตนี่เป็นเป็นคนเดินเข้ากุฏิ บางคนที่ฉลาดก็ขึ้นมาก็เปิดสวิตช์ไฟ ดูสิ่งของอยู่ในนี้มีของอะไรหายไหม บางคนไม่มีปัญญาก็เข้ามานอนเลยไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องดูอะไรแล้ว นี่เขาบอกว่า คนเหมือนกันแต่คนไม่เหมือนกัน ต้องตรวจดูสภาพสิ่งของสิ่งแวดล้อมก่อน นั่นนะ แต่ถ้าเราไม่ไม่ทำใครจะทำให้ เคยหลวงปู่จือเคยไปถามธรรมะหลวงปู่พังอยู่หลวงปู่หลวงปู่ ผมรู้ผมอยากรู้ว่าจิตพระอริยเจ้าท่านอยู่อารมณ์ไหนท่านมา คราวนี้หลวงปู่ผางก็ชำเลืองตามาดูหลวงปู่อยู่ข้างๆตั้งแต่หลวงปู่จือท่านก็ถามอยู่ข้างหน้า พอท่านหันมานะ <coughs> หันมาดู ก็ได้ว่าถ้าลักษณะนี้หลวงปู่ท่านคงไม่ให้เราอยู่ เพราะว่าบางทีจิตเราเพิ่งบวชใหม่ ข้อวัดปฏิบัติหรือว่าการปฏิบัติยังไม่ถึงตัวนี้ พอหลวงปู่กราบเสร็จแล้วออกไปข้างนอก ท่านก็พูดให้หลวงปู่จือฟัง เอกคตาจิตเอกคตาลมลมกับจิตนี่รวมเป็นหนึ่งเดียว จิตพระเจ้าท่านอยู่อารมณ์เดียว แต่ว่าเรียกว่าในองค์ฌาน เรียกว่าฌานสมาบัติ ในช่วงที่ขณะจิตเข้าไปเนี่ย จิตเป็นพระเจ้ากายก็เป็นพระเจ้า แต่ถ้าถอนออกมาเนี่ย จิตเป็นปุถุชน ธรรมดา กายก็เป็นปุถุชนธรรมดาทั้งนั้น ไปไปทำเอาท่านมาเนี่ยพอท่านเล่าให้ฟังแล้ว ท่านก็ไล่ อ่าไปทำเอา ถ้ามาถามเราเนี่ยก็ได้แค่ถาม เราตอบก็ได้แค่ตอบ มันต้องลงมือทำเอา ก็เหมือนถ้าเราเกิดทันพระพุทธเจ้าเราก็จะไปขอให้พระพุทธเจ้าท่านเมตตาให้ได้มรรคผลนิพพาน นี่มันทำให้กันไม่ได้ไปทำเอาซะหน่อย คราวนี้พอหลวงปู่ผางท่านดูอย่างนี้ปู่จือลืมหมดเลยท่านก็รีบกลับ ท่านก็รีบไป ครูบาครูบาท่านมาเพราะว่าช่วงนั้นเพิ่งบวชพรรษาแรก ปู่จือท่านเรียกครูบา ครูบาครูบาได้ยินไหมเมื่อกี้นี้ไปถามธรรมะหลวงปู่ตอนแรกท่านก็เล่าให้ฟัง พอตอนท่านดูตอนท้ายท่านดูแล้วลืมหมดเลย ลืมหมดเลยหายหมดเลยครูบาได้ยินไหมวะ ได้ยินก็ได้ว่าอัดเทปไปแล้วละว่าไง ไหนล่ะเทปอยู่ในมือไม่เห็นมีเลยท่านว่าไง เอาความจำเป็นเทปบันทึกไว้แล้ว อ่าถ้างั้นก็ลองเล่าให้ฟังท่าน ก็เลยเล่าเหมือนที่เล่าให้ฟังให้ฟังเออช่วยกันจำไว้หน่อยนะท่านว่า ปู่จือเป็นคนถาม ปู่เป็นคนจำ แต่ถ้าเดินจงกรมเก่งๆนี่มันจำได้ดีนะ บางทีท่านก็ มาพูดธรรมะใส่หูเรา ไม่ไม่ได้เยอะนะ คืนหนึ่งประมาณสองสามคำแค่นั้น มันก็จำได้ ตอนเช้ามา เราก็จำคำนั่นนะจำคำได้นิมิตตอนกลางคืนนะตอนที่หลวงปู่ปางท่านไปเล่าให้ฟัง ตอนนี้กลับมาไปบิณฑบาตกลับมาก็มานั่งรอฉัน สามคำสี่คำเนี่ยท่านจะพูดตอนนั้นเลย ตรงเป๊ะเลยเราก็จำไว้แต่เราไม่พูด มันตรงตรงกับใจตรงกับจิตแล้วเราก็ไปปฏิบัติเอาวันวันถัดมาอีกเอาพูดให้อีกสองสามคำคืนถัดมาก็จำเอาไว้อีก ตอนเช้ามาลงลงมาฉันข้าววันนี้ท่านจะพูดคำคำนี้ไหม ท่านก็พูดคำ ถัดไปก็จำเอา นี่นะท่านว่าอยากได้นี่ต้องทำ ไม่ใช่ว่าให้ครูบาอาจารย์ทำให้ท่านว่า ถ้าเราเกิดทันพระพุทธเจ้าเราจะไปขอให้พระพุทธเจ้าท่านเมตตาให้ได้มรรคผลนิพพานทั่วกันทั้งหมดเลย ไม่ต้องไปทำยากท่านว่านี่บุญวาสนาบารมีสร้างมาไม่เหมือนกัน บางคนก็สร้างมาเยอะบางคนก็ไม่ได้สร้างมาเลยบางคนก็มาสร้างน้อยท่านว่า นั่นนะ เราต้องเข้าใจถ้าเราอยากได้เนี่ยเร่งเร่งรีบเข้าเลย รีบทำรีบขดขวาย อยู่บ้านก็ดีอยู่วัดก็ดี เหมือนหลวงพ่อพุธท่านว่า ไม่ต้องไปวัดหรอก ทำอยู่บ้านนะ เอาห้องพระนั่นเป็นวัดท่านว่า นั่งกรรมฐานให้มันเป็นก่อน ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย <coughs> ห้ามไม่ให้ไปวัด จ้างมันก็ไม่อยู่ท่านว่า ยังไงมันก็ดันไปอย่างค่ำวันอย่างค่ำมันอยากไป มันจะบอกว่าโอ้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านไปวัด ท่านนั่งกรรมฐานท่านได้ท่านรู้ท่านเห็น แต่พวกเราเนี่ยไปก็สักแต่ว่าไปเฉย ไปทำอะไรนะคราวนี้ ไหว้พระสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จก็กลับ สวดมนต์เสร็จก็กลับเดี๋ยวไม่มีเวลาเดี๋ยวไปทำงานก่อน มุ่งแต่ทำงานค่ะเนี่ย มันต้องแบ่งแบ่งรับแบ่งสู้ ทำงานมั่งก็เป็นชั่วโมง แล้วก็มานั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงไหนว่างก็มานั่งสมาธิมาไหว้พระสวดมนต์ ชั่วโมงไหนมี <coughs> มีธุระจำเป็นต้องทำก็ทำไป รีบขนขวาย ถ้าไม่รีบขนขวายใครจะทำให้นะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทำให้เราไหม ต่างคนต่างก็ทำเอาเอง คนไหนอยากได้ คนไหนอยากดี คนไหนอยากเป็น คนไหนอยากมี ก็ต้องทำเอา เอา เอาแค่นี้แหละ เยอะ เดี๋ยวมันจำไม่ได้ เยอะ เดี๋ยวมันจำไม่ได้
อ่าหลวงพ่อเจ้าคะ เยี่ยมสิ ครูบาเจ้านั้น